สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้จะพาทุกคนมาทำเมนูผัดกระเพราปลากระป๋อง เมนูง่ายๆใครๆก็ทำได้ค่ะ เดี๋ยวเราไปดูวิธีทำกันเลย ก่อนอื่นเราก็ต้องไปเก็บกะเพรากันก่อนนะทุกคน อันนี้คือกะเพราที่อยู่ข้างบ้านเราเอง ต้องขออภัยในความมืดนะทุกคน เพราะว่าเราทำตอนกลางคืน ก็จะมืดนิดนึง เราก็จะเก็บเยอะหน่อยเพราะว่าเป็นคนชอบกินกะเพราเอาแค่นี้ทุกคนเดี๋ยวเราจะไปล้างกัน วัตถุดิบของเราก็จะมีประมาณนี้นะทุกคน ใส่พริกกับเกลือลงไปค่ะ แล้วก็ตำ ตำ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 ตามด้วยกระเทียม แล้วก็ตำต่อไป หอมแดงค่ะทุกคน เสร็จแล้วไปผัดกันเลยค่ะ เราจะใส่น้ำมันแค่นิดเดียวนะทุกคน เพราะว่าในปลากระป๋องมันก็จะมีน้ำมันอยู่แล้ว พอน้ำมันเริ่มร้อนเราก็ใส่พริกแกงที่เราตำลงไปค่ะ จากนั้นก็ผัดให้หอม พริกแห้งเราจะล้างน้ำก่อนที่จะมาตำนะทุกคน มันจะได้ไม่ไหม้เร็วพอเริ่มหอมแล้วเราก็จะใส่ปลากระป๋องลงไปค่ะ ตามด้วยน้ำปลานิดหน่อย จากนั้นเราก็จะผัดไปเรื่อยให้น้ำมันเริ่มแห้งนิดนึง พอน้ำเริ่มแห้งแล้วเราก็จะใส่ กะเพราลงไปค่ะ แล้วก็ปิดไฟได้เลย เป็นอันเรียบร้อยทุกคน ง่ายๆแต่ว่าอร่อยนะทุกคนไปลองทำกันดูนะคะ น่ากินไหมทุกคน ยอดกะเพราเราใช้ตกแต่งจานเฉยๆนะทุกคนเราจะไม่กินนะ